สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะพี่น้อง นุ่นกะอยู่สวนเนาะ บ่ได้ไปไสพี่น้อง มื้อนี้กะบรรยากาศค่อนข้างดีกันเลยเนาะ นุ่นว่ามื้อนี้สิพาพี่น้องเนาะไปเที่ยวชมภายในหมู่บ้าน บ้านสวนของนุ่นว่าหมู่บ้านของนุ่นกว้างส่ำใด เพราะว่ากะหลายคนกะเรียกฮ้องมาเนาะ อยากเห็นหมู่บ้านสวนของนุ่นเนาะ ว่ามีจักครอบครัว กว้างบ่ น้อยบ่ หรือว่าจั่งใดหั้นนะพี่น้อง ที่จริงนุ่นก็ว่าสิพาพี่น้องเนาะมาไปเที่ยวไปหลิ้นหลายเทื่อแล้ว เพราะว่าหมู่บ้านนี้ก็เป็นหมู่บ้านหนึ่งเนาะที่แบบว่ามีคนอาศัยอยู่บ่หลาย น่าจะประมาณ 30-40 ครอบครัวนี่แหละที่อยู่ แต่ว่าอยู่แบบกระแจกกระจาย แต่ว่านุ่นก็จะพยายามพาพี่น้องเนาะไปเบิ่งให้ทั่วเนาะ อยู่ในหมู่บ้าน เพราะว่ามื้อนี้สิพาพี่น้องไปเที่ยวหมู่บ้านหั้นแหละ เพราะว่ามื้อวานนี้กะอีพ่อเนาะ เพิ่นก็ไปสวน เพิ่นไปสวนอยู่นาพุ้นแหละ เพิ่นก็ไปเบิ่งงัวเบิ่งควายมันปกติเนาะ ช่วงนี้ก็ฝนตกพี่น้อง เห็ดเริ่มออกแล้ว อีพ่อได้เห็ดปวกเนาะ แล้วก็เห็ดจีนูน เห็ดแม่นหยังละ เห็ดที่มันติดอยู่ขอนไม้หั้นนะเนาะพี่น้อง ก็ได้สองชนิดเห็ด มื้อวานนี้เฮาก็แกงเห็ดกินแซ่บๆเนาะ ฟ้าหลังฝนสดใสเสมอเนาะพี่น้อง นี่ หลังจากที่ฝนตกเนาะ ก็มีแนวอยู่แนวกินเกิดขึ้นหลายสิ่งหลายแนวพี่น้อง มื้อนี้เนาะ ก่อนที่จะพาพี่น้องเนาะไปเที่ยวชมภายในหมู่บ้านของนุ่นเนาะ ที่แบบว่าเป็นหมู่บ้านที่น่าอยู่ที่สุดเนาะ อุดมสมบูรณ์แล้วก็เขียวขจีคือพี่น้องเห็นนั่นแหละ สิพาพี่น้องกินส้มกันก่อน นี่ อันนี้เป็นส้มหมากมั่นเนาะ บ่ได้พาพี่น้องกิน ปีนี้น่าจะบ่พากินจักเทื่อเนาะ เพราะว่าส้มหมากมั่นนี่มันกะเริ่มสุกตั้งแต่เดือนก่อน แต่ว่าบ่สุกดี เขานิยมกินดิบเนาะ ตอนนี้คือมันสุกแดงๆแบบซี้แล้ว มันคือแบบหน่วยเชอรี่แล้ว นี่ หน่วยบ่ใหญ่หลายพี่น้อง หน่วยบ่ใหญ่หลาย แต่ว่าแซ่บๆเนาะ ในมันจะเป็นสีส้มๆ แบบนี้เนาะ อันนี้กินถือว่าเป็น โอ้ย เว้าแล้วกลืนน้ำลาย กินเทื่อนี้ก็คือแบบหมดเลยเนาะ เพราะว่าหมดฤดูกาลแล้ว อยู่สวนนุ่นก็มีประมาณสามสี่ต้นนี่แหละ แต่ว่าก็ยังได้ขายอยู่ ยังได้ขายให้หมู่คู่อยู่เล็กๆน้อยๆเนาะ ว่าอันเขาเจ้าขายอยู่ตลาดนี่แพง อันนี้นะ โลหนึ่ง 40,000 กีบเนาะ แพง แต่ว่านุ่นไปขายโล 20,000 <laughs> เนาะ ประมาณนี้พี่น้อง เดี๋ยวสิมากินส้มก่อน เฮาสิออกไปเที่ยวอยู่ภายในหมู่บ้านเนาะ ตำส้มมากะ โอ้ ตำส้มว่าซั่น ตำแจ่วนี่ อันนี้แม่นแจ่วที่เฮาตำเนาะ บ่มีหยัง มีแต่หมากเผ็ด แล้วก็เกลือ แป้งนัว แล้วก็น้ำตาล ตำแล้วมันเป็นฝุ่นจั่งซี้เลย มันจั่งแซ่บ เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งแบบเนื้อมันเป็นแนวใด อื้อหือ เปรี้ยว ກອບດີຂະໜາດ ແລ້ວກໍເຂົາเจ้านิยมกินช่วงสงกรานต์ຫັ້นนะ นุ่นเอาไปขาย อยู่สวนนี่มีประมาณสามต้นสี่ต้นนี่แหละ แต่ยังได้ขาย เพราะว่ามันอยากดกหน่อยหนึ่งเนาะ แต่ว่าหมากมันนี่มันมีสองชนิดเนาะ ตัวหนึ่งมันจะในเนี่ยจะเป็นสีแดงเนาะ แบบอมแดงหั้นแหละนี่ แต่ว่าอันที่มันสุกไวนี่มันจะเป็นสีนี้ นี่ โอ้ จ้ำพริกเกลือของเรา โอ้ อื้อหือ อื้อหือ ส้ม ส้มแบบ อื้อหือ เนื้อทำว่า ขนาดมันสุกแล้วมันจะเป็นสีนี้เนาะ มันยังเป็นสีเหลืองอยู่ขนาดสุกนะ แต่ว่าอยู่นอกมันจะแดง แต่ว่าหมากมันชนิดนี้มันจะส้ม เพราะว่าหลายคนก็ว่า ฝากให้ไปปลูกอยู่ฝั่งไทยเนี่ย นุ่นเห็นอันอยู่แถวเชียงรายเนาะ อยู่ดอยเนี่ยเขาเจ้าปลูกหลายเนาะ มันจะเป็นคือนุ่นนี่แหละ นุ่นอยู่ดอยแล้วก็นุ่นปลูกมันจะเป็น อื้อหือ นี่เนาะพี่น้อง กินส้มแล้วเป็นที่เรียบร้อย ป๊า คักขนาดเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเนาะ ไปเลาะชมหมู่บ้านของเฮาเนาะ หมู่บ้านบนดอยที่แบบว่าแสนอุดมสมบูรณ์แล้วก็เขียวงามในช่วงนี้เนาะพี่น้อง นี่ อันนี้บรรยากาศอยู่หน้าหนองปลาที่แบบว่าเฮาอยู่อาศัยทุกมื้อเนาะพี่น้อง นี่ บรรยากาศดีดี เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างออกไปเลาะทางนอกก่อนเนาะ เฮาออกจากสวนหนองปลาเฮาเนาะ มาถนนใหญ่ก็จะเห็นเขาเจ้าไปสวน หาก็กลับมา ไปสวนไปไฮ่เนาะ กลับมานี่ถนนใหญ่ อันนี้จะเป็นเส้นทางเลขที่ 13 เหนือเลย อันนี้แหละหมู่บ้านของนุ่นนี่ มันจะเป็นหมู่บ้านน้อยๆ แล้วก็มีโรงเรียนเนาะ อยู่ติดกับสวนนี่เลย นี่ โรงเรียนฮอดประมาณ ป.5 เนาะ อยู่นี่ นี่เส้นทางไปโรงเรียน เฮือนซานบ้านซองก็จะห่างๆ กันเนาะ ส่วนหลายก็จะเป็นคนชนเผ่าอยู่หมดเนาะ แถวนี้ ช่วงนี้ก็จะธรรมชาติสุดๆ เลย แถวใดก็เขียว <laughs> พาพี่น้องย่างเลาะเนาะ ส่วนหลายก็อยู่ในหมู่บ้านนั่นจะเป็นคนม้งเนาะ คนม้งหลาย นี่ เฮือนเขาเจ้าจะเป็นทรงเฮือนแบบซี้เนาะ ก่อยกพื้นหน่อยหนึ่งแล้วก็ใส่ไม้เนาะ นี่ นี่แถวโฮงเฮียน บ่แน่ใจครูบ่อยู่แล้วติมื้อนี้ ปกติก็เฝ้าสวนอยู่นี่เนาะ เฮาบ่อยู่สวน เฮาก็บอกให้เขาเจ้าเบิ่งให้ บ่แน่ใจว่าอยู่บ่ โอ้ย โฮงเฮียนเป็นบ่อนเลี้ยงควาย <laughs> เลี้ยงควายเท่านั้น เขาเจ้าน่าจะบ่อยู่ เป็นเฮือนแบบซี้เนาะ อันนี้เป็นหอพักครูอยู่ลาวเนาะ หอพักครูดอย นี่ อันนี้โฮงเฮียนเขาเจ้าหากะสร้างใหม่เนาะ โฮงเฮียนเก่านี่แม่นโตนั้นเนาะ ตั้งแต่เฮามาอยู่แต่กี้พู้นแหละ น้องปลานุ่นก็จะอยู่แคมนี้ไปหน่อยหนึ่ง นี่ โฮงเฮียนเป็นบ่อนเลี้ยงควาย โฮงเฮียนกับหมู่บ้านจะติดกันเลย แล้วก็จะอ้อมฮอบไปด้วยภูผาป่าไม้ คือพี่น้องเห็นนี่แหละ เฮือนอยู่แคมทางก็มีน้อยหนึ่งเนาะ ส่วนหลายเขาเจ้ามาอยู่เทิงภู เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง นี่เห็นแบบนั้นแล้วมีเฮือนอยู่เทิงเนาะ เป็นหมู่บ้านใหญ่อยู่ ประมาณ 30-40 ครอบครัว แต่ก็อยู่แบบปล่อยงัวปล่อยควายตามธรรมชาติ แล้วก็หมูหมาเป็ดไก่แม่นหยังเขาเจ้าปล่อยเนาะ เขาเจ้าบ่ได้ขังเนาะ ปล่อยตามธรรมชาติเลย อันนี้จะพาพี่น้องย่างเลาะ โอ้ย เมื่อยแล้ว โอ้ย ขึ้นดอยบ่ได้แล้วนี่ ตั้งแต่ไปเที่ยวกลับมาก็คือเจ็บหลังเนาะ นั่งรถจักรหลายมื้อหั้นนะ กลายเป็นคนเป็นพยาธิ นี่พี่น้อง เส้นทางขึ้นหมู่บ้านเนาะ ดู จังซี่เขาเจ้าก็ยังขี่รถจักรลงมาได้นี่เด้ คือทางไปไฮ่เนาะ แต่ว่ามีเฮือนหลายเด้อยู่เทิง นี่ เป็นแบบซี้หมู่บ้านนุ่น อยู่นี่เป็นอุ่งน้ำเขาเจ้าเด้ บ่อนเขาเจ้าเอาน้ำเนาะ จะเฮ็ดเป็นเฮือนหลังน้อยๆ หั่น ทางขึ้นหมู่บ้านเนาะพี่น้อง อันนี้นะเด้ จะเป็นแบบซี้เลย เฮือนที่แบบว่าติดตามแคมเส้นทางเนาะ มีน้อยหลังสุด ส่วนหลายเขาเจ้ามาอยู่เทิงภูพี้เนาะ แล้วก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เลี้ยงหมู เลี้ยงงัวควาย ทุกชนิดสัตว์เลี้ยง ตามป่าจังซี่แหละนี่ เดี๋ยวมื้อหนึ่งย่างเลาะจะเห็นเด็กน้อยมาหลิ้นเลย เหนื่อย นี่นะ จังซี่มีคนขับรถเด้ไปมานี่ ตอนนั้นฮู้ว่านุ่นย่างมาหลิ้น แล้วก็เขาเจ้าขับรถ นี่เด้ จวบแล้วเฮือน อยู่ตังลากเด้ อันนี้ก็เฮือนเก่าเขาเจ้าม้างเด้ ก็เป็นเฮือน แถวนี้เป็นป่าเนาะ แล้วก็ขึ้นเมือแถวเทิงน่าจะมีเฮือนอยู่ เฮาก็จะพาพี่น้องมาเลาะหมู่บ้านที่นุ่นอยู่ได้นี่พี่น้อง เบิ่งเฮือนออเซาะแอแซะเนาะ เห็นแต่หลังสองหลังจังซี่แหละ นี่ ย่างไปเรื่อยๆ พาพี่น้องไปหาผู้สาวงามเนาะ อยู่บนดอยจังซี่แหละ เขาเจ้าจึงงาม นี่เนาะพี่น้อง เฮาย่างมาเรื่อยๆ มาจวบเฮือนอีกแล้ว นี่อยู่ในป่าจังซี่ หลังหนึ่ง เจ้าของน่าจะบ่อยู่เนาะ อัดเด้ ย่างไปเลาะแถวเทิงเนาะ เฮือนอยู่ในหมู่บ้านเลยนี่ ส่วนหลายอยู่แบบธรรมชาติ เบิ่งเจ้าของพาขึ้นดอย เหนื่อย ย่างเรื่อยๆ นี่นะ นี่เฮือนแบบซี้ เป็นเฮือนแบบปฐมปฐานนั่นน่ะเนาะ ส่วนหลายก็เป็นเฮือนแบบเฮือนไม้ เขาเจ้าบ่มีไผอยู่ นี่บริเวณอ้อมข้างเป็นป่าไม้ เป็นแบบป่าดงนา แต่ว่าอยู่นี่บ่คิดว่าจะมีเฮือน มีเนาะ มีเฮือน มีต้นหมากมี่พร้อมพี่น้อง นี่ต้นหมากมี่ มีหยัง ปลูกซาเด้ ซาพันปีเนาะ เด้ ฮอดสวน เฮือนเขาเจ้าเป็นแบบประมาณนี้ บ่เห็นคนจักคน น่าจะไปไฮ่หมดเนาะ อันนี้ก็ โอ้ อันนี้ก็เฮือนเด้นี่ <laughs> นี่เฮือนสิ มาพี้ เอื้อยเอาอันนั้นให้ บ่นี่ หมากมัน มาเหอะ เอื้อยมาเลาะแถวนี้ได้ นี่เนาะ แต่ละหลังเฮือนเนาะ แต่แถวนี้ มียาว มีเฮือนเขาเจ้าอยู่แบบซี้เลยแหละ นี่อยู่ดอยได๋ เฮือนเป็นตาอยู่ได๋ เย็นดี <laughs> นี่อยู่ในเฮือนมีเด็กๆด้วย <laughs> ນີ້ເນາະ ເຮືອນກໍຈະເປັນປະມານນີ້ເດ້. ທາງນີ້ກໍຈະເປັນປະມານນີ້ເນາະ ເປັນເຮືອນແບບເປັນຕາຢູ່ ເປັນເຮືອນແບບປະຖົມປະຖານ. ແຖວລຸ່ມກໍແມ່ນແຕ່ເຮືອນເນາະ ແຕ່ວ່ານີ້ເຂົາເຈົ້າກໍຊື້ດິນບລັອກມາໄດ້ ກຽມກໍ່ໄດ້ນີ້. ເອົາໜ້ອຍ ໜ້ອຍ ເອີ້ນບໍ່ຕອບອີກ. ນີ້ເນາະ ແຕ່ລະຫຼັງເຮືອນກໍຈະຄືກັນ. ເອົ້າ ບາຍບາຍອີກ. <laughs> ມີອີກຄົນຍັງຢາກຮູ້. ເອົາ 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 ນີ້ <laughs> ແຕ່ຫຼັງເຮືອນຢູ່ນີ້ເນາະ. ນຸ່ນເອົາໝາກມັນມາຕ້ອນເດັກນ້ອຍ <laughs> ນຸ່ນເອົາໝາກມັນມາຕ້ອນເດັກນ້ອຍ. ສ່ວນຫຼາຍກໍແມ່ນເຮືອນແບບປະຖົມປະຖານ. ນີ້ ເອີ້ນບໍ່ຕອບບໍ່ໃຫ້ເດ້. ເອົ້າ ນີ້ ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ. ເອົ້າ ສອງເບື້ອງ ເອົາ ເອົາມາ ມາ ເອົາ ອ້າວ <laughs> ໝົດລະເຕ້. <laughs> ເອົາ ແຖມ ແຖມ ນີ້ເນາະ ເປັນເຮືອນພາຍໃນໝູ່ບ້ານ <laughs> ພາມາໂລະໃນໝູ່ບ້ານແມ່ເຖົ້າ. ນີ້ເຂົາເຈົ້າກໍມີອັນສວນຜັກກໍ ນີ້ສວນຜັກເປັນຈັ່ງຊີ້ ມີໃບຊາ ມີຫຍັງ ມີຜັກ ມີເນາະ. ເດ້ ສວນຜັກ ແຕ່ວ່າປູກຢູ່ດອຍ ມັນບໍ່ມີນ້ຳຫົດເດ້ນີ້. ສວນຜັກ ມີກົກໝາກໝີ່ ນີ້ເຮືອນ ໂອ້ໂຫ ເຮືອນແມ່ເຖົ້າຢູ່ຄົນດຽວອັນນີ້. ແລ້ວກໍມີໄຟຕໍ່ເດ້ ກໍເດ້ ຊຸມເຮືອນ ແມ່ເຖົ້າຢູ່ຄົນດຽວຫວາ? ເອີ ແທ້ ເບິ່ງ ຂໍອະນຸຍາດເບິ່ງເຮືອນແດ່ເດີ ໄດ້. ເຮົາຈະເຂົ້າມາເບິ່ງ. ໂອ້ ນີ້ແມ່ນເຮືອນນອນລາວແທ້ ໂອ້ ນີ້ລາວກໍນອນຢູ່ນີ້ ກຳລັງປວກໜໍ່ລັນ ກຳລັງ ແມ່ເຖົ້າຢູ່ຄົນດຽວ. ປວກໜໍ່ລັນເນາະ ກຳລັງຈະແກງນີ້. ນີ້ ໂອ້ໂຫ ເຕົາໄຟ ມີອັນນີ້ຄົບ. ນີ້ເຮືອນແມ່ເຖົ້າເນາະ ຢູ່ຄົນດຽວ. ລູກສະ? ບໍ່ມີ ບໍ່ມີລູກ ແລ້ວກໍບໍ່ມີໃຜລ້ຽງ. <laughs> ໄປມາເບິ່ງເຮືອນໄດ້ ລາວຢູ່ຄົນດຽວນີ້.
ລາວຢູ່ຄົນດຽວ.
ເອົາລູກລາວດູສະ?
ລູກມີຜູ້ໜຶ່ງ ຜູ້ໜຶ່ງສາວເອົາຜົວແລ້ວ.
ເອົາຜົວແລ້ວບໍ່ຢູ່ ແລ້ວກໍລາວຢູ່ຄົນດຽວ.
ແມ່ນ. ລາວກໍມີສອງຄົນ ລູກຜູ້ຍິງຜູ້ໜຶ່ງ มาเฮาแท้
โอ้
ผู้หนึ่งก็อยู่ไปเอาผัวอยู่จีนแล้ว
ລາວຢູ່ຄົນດຽວ.
พ่อก็ตายแล้ว เราก็อยู่คนเดียว
ຍ່າງມາເລາະມາເບິ່ງເຮືອນແຖວນີ້ ວ່າຢູ່ຫັ້ນແລ້ວກໍມາເບິ່ງໄດ້ ຢູ່ຫັ້ນແລ້ວມາເບິ່ງຢູ່ນີ້ໄດ້ ມາເบิ่ງເຮືອນ ເພາະວ່າບໍ່ມາຈັກເທື່ອ ແລ້ວກໍຍ່າງຄືວ່າເຮືອນມັນຄືວ່າຢູ່ແຖວນີ້ມັนเป็นตาอยู่ เด็กน้อยมาครบแก๊ง ດຽວພາໄປເລາະຕື່ມເນາະ. ເມື່อกี้พาเบิ่งเฮือนแม่เฒ่าเพิ่นเนาะ เพิ่นอยู่คนเดียว เฮือนเพิ่นเป็นทรุดโทรมจังซี่เลย ลูกสาวเพิ่นเอาผัวหนีปะหมดเนาะ นี่ แถวนี้ก็จะเป็นเฮือนผู้ใดแบบค่อนข้างมีเงินหน่อยนึง เขาเจ้าก็จะตอกเป็นสังกะสี เป็นกระเบื้องเนาะ แต่ผู้ใดบ่มีก็เขาเจ้าก็ตอกแบบปฐมประธาน ก็คือหญ้าคาเนาะ ตอกหญ้าคาตามนี้ นี่ อันนี้ทางรถขึ้นพี่น้อง เบิ่งเด้ เขาเก่งส่ำใด พี่น้องฮู้บ่ เฮือนแต่ละหลังก็อยู่แบบธรรมชาติสุดๆเด้ ตกกกไม้ใหญ่อยู่แบบซี้เนาะ เฮือนแต่ละหลังจะมีฟืนแบบเป็นหลัวจังซี่นะ เอาปะไว้ดังด้น ไว้ดังแบบเป็นปีจังซั่นเนาะ เด้ โอ้ เฮือนหลังนั้นล่มแล้วหั่น เฮือนคนรวยเขาเจ้าก็จะตอกอันเป็นสังกะสีคือนุ่นว่าเด้ อันนี้แหละหมู่บ้านที่นุ่นอยู่เนาะ พาพี่น้องมาเลาะ โอ้ เฮือนส่วนหลายมันแต่จะล่มจังนี้เนาะ ฝนตกหนักเด้ เฮือนเขาล่มเนาะ เขาเจ้ามีอุ่งน้ำได้บักใหญ่เด้ โอ้ย นั่นคือจะแม่นสโมสรบ้านแถวนี้เนาะ พาพี่น้องย่างเลาะ คือจะไกลสุดแล้ว นุ่นย่างเลาะนี่ แถวนี้นุ่นบ่จื่อแล้ว นุ่นบ่ค่อยได้มาเนาะ น่าจะเป็นสโมสรบ้านแถวนี้ นี่นะ <laughs> เขาเจ้าก็ยังใช้น้ำก๊อกนะ นี่ ใช้น้ำก๊อกคืออยู่บ้านนุ่นเลย คือเปี๊ยะเลยนี่ ใช้น้ำก๊อกแบบซี้ โอ้โห เป็ดก็เลี้ยงได้ปล่อยจังซี่เนาะ ไม่มีใครขโมยเลยนะ โอ้ย น้ำก็สะอาดเด้ น้ำธรรมชาติเนาะแถวนี้ ส่วนหลายบ่มีสวนผักสวนมีแม่นหยัง เขาเจ้า น่าจะอาศัยปลูกแต่อยู่ป่าเนาะส่วนหลาย โอ้โห ไปเมื่อกี้ก็ย้านแด่เนาะ อยู่ในหมู่บ้านนุ่นบ่ค่อยได้มาเลาะเนาะ เพราะว่ามัน เฮาว่ามันหมู่บ้านน้อยอยู่ แต่ว่าแถวนี้มันเป็นหมู่บ้านคนม้งเนาะ เฮาเลยบ่ค่อยมาเลาะ เพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้ภาษากันแด่นะ เป็นต้น แถวใกล้ๆเฮือนนี่จะแม่นแต่ซาเนาะ ซาที่กินตอนเช้า แบบคนมักชงซาแฮงๆหั้นนะ นี่เนาะ มีซาบักหลายแถวหมู่บ้านเนาะ ย่างเลาะเรื่อยๆ เดี๋ยวพี่น้องเด้ เฮือนน่ะจะเป็นฮ่องแบบนี้ ฮ่องแบบนี้ดู แม่นแต่ต้นไม้ แล้วก็มีเฮือนจังซี่ ส่วนหลายหมูนี่เขาเจ้าจะเลี้ยงแบบนี้แหละ คอกหมูเนาะ โอ้โห นี่หมูเป็นแบบนี้เลย จ่อยเนาะ เลี้ยงแบบคอกจังซี่ นี่นะ คอกหมูเป็นจังซี่ อันนี้เป็นคนรวยภายในหมู่บ้านเด้นี่เนาะ โอ้โห เฮือนนี่ ยืนอยู่นี่แล้วก็เห็นอยู่ลุ่ม มันจะเป็นเส้นทางใหญ่เนาะ มันคือแบบอันเฮาเห็นอยู่อันในหนังเลยเด้นี่ ยืนอยู่เทิงเบิ่งเห็นเส้นทางใหญ่ แล้วอยู่แบบอยู่เทิงนี่ยังเป็นแบบเฮือนเป็นปฐมปถาน แบบปฐมปถานเนาะ เป็นเฮือนแบบแต่ก่อน เฮือนแบบดั้งเดิมเนาะ นี่นะ โอ้ย ห้องน้ำ โอ้ย บ่แม่นรกไก่ ฟืนเนาะ รั้วแม่นหยัง โอ้โห บ่อนเลี้ยงหมู ส่วนหลายเขาเจ้าเลี้ยงหมูจังซี่ นี่เฮาย่างมาเรื่อยๆเนาะ เฮาจะเห็นอ้ายเพิ่นเก็บซา <laughs> ย่างเลาะเด้อ <laughs> ย่างมาเลาะเบิ่งหมู่บ้านนี่ มาเบิ่งได้ โอ้ มันคือว่ามีหมากเด้เนาะ
มีโอ้ หมากมีโอ้
นี่มีหมากเด้ ขึ้นเก็บแบบซี่เลยเด้นี่ เมียเพิ่นยืนเก็บเอา เอ้า ก็อยู่นี่เด้อ โอ้ อยู่บ้านนี่เด้อ โอ้ แต่ว่ามาย่างเลาะ นี่ มาย่างหลิ้น <laughs> นี่เขาเจ้าเก็บซาจังซี่ เก็บแล้วก็อันไปตากนี่ ขายเลย ขาย เอาโลเท่าใดซานี่ โล 15,000 เออ ก็ดี โอ้ โล 15 มีอยู่กกแล้วดูเนาะ มื้อนี้มัน อันนี้โล 15,000 เฮาเก็บดิบๆไปขายเลย คันว่าเฮาตากเขาบ่เอานี่ เออ เขาอบเองเนาะ เขา ข้าวตากเขาอบเองนี่ เก็บเป็นแบบเป็นนี่เลยนะ ชาเต็ม มื้อหนึ่งได้ประมาณจักโลซั่น เก็บนี่ ได้ 10 โล 10 โลได้ 150,000 เนาะ 10 โลนี่แม่นเก่งแล้ว <laughs> เก่ง โอ้ นี่ขึ้นต้นไม้เก็บดู <laughs> โอ้ เฮือนอยู่แถวนี้นี่ เฮือนอยู่เทิงนี่เต้ โอ้ เฮือนคนรวยหั่น <laughs> เฮือนงามเด้ มีเฮือนงามเด้ มาย่างเลาะซื่อๆ แล้วก็บ่ เอาย่างตามย่าง เอาคือว่ามาทางนี้ แล้วก็ย่างพอดีเห็น <laughs> นี่เนาะ อันนี้จะเป็นอาชีพเสริมของคนอยู่ในหมู่บ้านเนาะ ส่วนหลายเขาเจ้าจะเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนาะ เลี้ยงงัวเลี้ยงหยังหั้นนะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นชาที่เพิ่นปลูกเนาะ ยามนี้ก็มาเก็บชาจั่งซี้เนาะพี่น้อง หลังจากที่แบบว่าพาพี่น้องเนาะเลาะเที่ยวภายในหมู่บ้านเนาะ ตอนนี้คือย่างตามย่างเจอแต่ป่าพี่น้อง คันสิย่างกลับหลังเนาะ <laughs> เพราะว่าหมู่บ้านนุ่นมันจะบ่ได้กว้างหลาย แต่ว่ามันอยู่กระแจกกระจาย นุ่นเองก็มาเทื่อนี้ก็น่าจะเป็นเทื่อแรกเนาะ ที่พาพี่น้องมาเลาะภายในหมู่บ้านเนาะ หมู่บ้านแห่งนี้ก็จะเป็น ส่วนหลายก็จะเป็นคนชนเผ่าม้งเนาะที่อยู่อาศัย ส่วนหลายอาชีพหลักของเพิ่นก็จะเฮ็ดไร่เนาะ แล้วก็ปลูกฝังเลี้ยงสัตว์เนาะ คันสิว่าก็คือแบบเพิ่นเลี้ยงงัวเป็นอาชีพหลักๆ เนาะ กับเฮ็ดไร่พี่น้องเนาะ สองชนิดนี้ที่เพิ่นแบบว่าขาดบ่ได้เลยอยู่ในหมู่บ้านนี่ ก็จะพากันเฮ็ดประมาณนี้ ก็ตั้งแต่สมัยก่อนๆ จนฮอดปัจจุบันนี้แหละ ส่วนหลายก็คือคนอยู่ในหมู่บ้านจะเป็นคนชนเผ่าม้ง เขาเจ้าจะมักอยู่แถวดอยเนาะ แถวใดมันจะเป็นเขตทุ่งเพียงบ่ปานใดเนาะ เขาเจ้าจะมักอยู่แถวดอย แล้วก็อากาศมันจะค่อนข้างดี อากาศโล่งเนาะ ก็ถือว่ามื้อนี้ก็ได้พาพี่น้องเนาะมาเบิ่งบ้านสวนของนุ่นเนาะ ที่ว่านุ่นมักมาอยู่แท้ๆ ว่าการเป็นอยู่เป็นจั่งใด แล้วมีหลายครอบครัวบ่ เพราะว่าคือนุ่นมักบอกพี่น้องแต่ละคลิปแต่ละเทื่อหั้นแหละว่าหมู่บ้านนี้จะเป็นหมู่บ้านน้อยๆ ที่อยู่กระแจกกระจายกระจายเนาะ มื้อนี้ก็ได้พาพี่น้องมาเบิ่ง แล้วก็ไขข้อสงสัยของหลายๆ คนที่แบบว่ามักถาม เพราะว่านุ่นก็บ่ได้พามาเล่นจักเทื่อ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นเทื่อแรกของทุกคน แล้วก็เทื่อแรกของนุ่นเนาะ ถือว่าคลิปวิดีโอนี้นุ่นก็สิได้ปิดเพียงเท่านี้เนาะ ขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนุ่นจนจบ และคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นตลอดมาเนาะ ขอบใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย